ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ laville กันนะครับทุกคนและเกมนี้ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผม และนี่ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้เนาะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นลาวิลฟาร์มป่ากันนะครับโอเคลาวิลเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องฟาร์มเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะเอาลาวิลฟาร์มป่าเนี่ยแล้วเข้าไปวิ่ง gank เหมือนทอนเหมือนเอเลนดอร์อะไรอย่างเงี้ยตัวมันไม่เก่งขนาดนั้นนะถึง ulti มันจะ stun ได้ก็จริงอะแต่ว่า damage อะถ้ามันไม่มีของอะตัวมันก็จะกากอยู่นะครับ <laughs> ผมพูดได้เลยว่ากากนะถ้าเกิดไม่มีของนะครับแต่เกมนี้เรามีตีมี่นะน่าจะช่วยการเงินเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเดี๋ยวเนี่ยเวลาฟาร์มเนี่ยก็สามารถฟาร์ม2กองได้นะครับลาวิลก็คือการเปิด skill 1แล้วก็ยิงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึง skill ของลาวิลนะครับ passive ของลาวิลเนี่ยถ้ายิงครบ3ทีมันจะเป็นการยิงกระสุนออกไปรัวๆนะครับแล้วมันก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับเราด้วยนะส่วน skill 1เนี่ยจะเป็นการกดเสร็จแล้วก็จะยิงชิ่งเข้าไป3เป้าหมายนะครับผมก็คือชิ่งไป3ตัวนั่นแหละแล้วก็จะเพิ่ม damage ให้เราด้วยนะครับก็เป็น skill แบบ teamfight แบบโหดๆเลยนะ skill เนี่ยถ้าเกิดลาวิลมันได้ฟรีแล้วมันกดยิงกระจายแล้วมันได้ยิงฟรีๆเนี่ยโอ้โห หายหมดครับผมละลายหมดแท้งถึงอ่ะ ส่วน skill 2เนี่ยมันจะเป็นการกดพอกดปุ๊บมันจะวิ่งเร็วนะพอวิ่งเร็วเสร็จมันก็จะมีโล่มาโล่เนี่ยมันจะทำการบล็อก damage นะครับผมสมมุติถ้าเราโดนแก๊กดึงหรือเราโดน มีหน้าเกี่ยว skill 2หรือ อีชาใช้ skill 1มาเสร็จแล้วเนี่ย โล่มันก็จะระเบิดนะครับแต่ว่าเราจะไม่โดน damage นะพอโล่ระเบิดเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วอีกนะครับผมตอนกดโล่ครั้งแรกเนี่ยการยิงนัดแรกเนี่ยมันจะติดคีย์ด้วยนะมันก็ ใช้ในการ burst ในช่วงต้นเกมได้ดีนะครับผมก็ไม่ใช่เชิง burst หรอกก็คือแบบ ยิงแบบยิงตอดได้อะไรประมาณเนี้ยถ้าเล่นลาวิลแบบในเลนนะก็กด skill 2เข้าไปยิงยิงยิงแล้วก็ถอยนะครับผม skill 2เนี่ยยิงใส่เขาเนี่ยมันจะทำให้เขา slow ด้วยนะครับผมก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะใช้วิ่งฟาร์มก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ส่วน ulti ของลาวิลเนี่ยก็จะเป็นการยิงกระสุนออกไปนะครับถ้าโดนศัตรูก็จะติด stun นะครับยิ่งไกลก็ยิ่ง stun นานขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะ skill ของลาวิล ส่วนเทคนิคเวลาเล่นลาวิลฟาร์มป่าเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรยากนะครับผมฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะครับผมแล้วก็ตรงไหนมีบวกยิง ulti ไปยิง ulti ไปช่วยเพื่อนนะครับผมเพื่อให้มันถ้าเกิดโดน stun เนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอาจจะต้องไป tag wave บนบ้าแต่ creep ผมขึ้นว่ะ ก็ลาก creep มาชนกันครับผมแล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิม <laughs> ทำอยู่อย่างเงี้ยแหละทั้งวันแล้วเดี๋ยวเราก็รวยนะ โอเค เดี๋ยว wave กลางมาเนี่ยก็ไป tag นะครับ คือ ถ้าเราอยู่ใกล้ wave ไหนเนี่ยพยายาม tag ไปเลยนะถึงแม้ว่าเพื่อนจะมาไม่ทันเนี่ยเราก็ต้อง tag นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ tag เนี่ยมันจะเสีย timing ในการฟาร์มของเราสมมติอะถ้าเรารอเพื่อนตรงกลาง10วิเพื่อนอยู่ไหนไม่รู้ mage อยู่ไหนไม่รู้แหละอะเพื่อนอาจจะอยู่บนแล้วถ้าเรารอ mage เนี่ย มันทำให้เราเสีย timing ฟาร์มนะสมมุติถ้าเรายืนรอ mage อยู่ตรงกลาง มันก็อาจจะต้องมี creep ในป่าเกิด3จุดอย่างเงี้ยโอ้โหมันจะเสียเวลาไปเยอะเลยนะถ้าเราไปฟาร์มในป่าเนี่ยเราก็อาจจะมา tag ล่างไม่ทันมันจะเสียเวลาการฟาร์มของเราไปเยอะมากๆโอเคเดี๋ยวผมจะบวกนะครับเพราะว่าเรามีตีมี่ชุบนะเราน่าจะไหวอยู่นะในป้อม อ้าว ตีมี่ชุบไปตอนไหนวะเนี่ยทุกคนโหจบแล้วผมก็นึกว่าตีมี่ชุบ คือมีชุบนะเพราะว่าผมก็มีตัวแข็งนะครับผมพลาดจัด โอเคเหมือนข้างล่างจะมีบวกอยู่นะยิงไปยิง stun ไปก่อนสวยดิช็อตนี้ผมว่าได้นะ โอ้โหมัน ulti ออกไปว่ะเอาอีก โอเคค่อยๆค่อยๆเพราะว่าลาวิลเราเจ็บอะนะ อาจจะต้อง ยิงสักนิดสักหน่อยโอเคหลบ ดึงอะไรอะเพื่อนดึงอะไรอะดึงอะไรอะดึงอะไรอะตายไปดิโหยิงแรงอยู่นะทุกคนตอนนี้ มาดิครับมาดิครับเมื่อกี้นี้น่าจะขี้หลายดอกอยู่ที่ยิงรัวออกไป โอเค เราได้ธนูฟาร์มใหญ่มาแล้วนะมันก็จะช่วยเร่ง damage ของเราได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะยิงเร็วด้วยไงแล้วก็ยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะ โอเค ยิงไปยิงไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป skill 2นี่ถ้ากดดีๆเนี่ยก็สามารถแบบกันได้หลายตัวอยู่นะ กันนะถ้าเกิดผมไม่แน่ใจว่ากัน skill 2ของ RE ได้หรือเปล่านะแต่น่าจะกันได้นะครับผม โอเคถ้าไม่มีอะไรทำเราก็ฟาร์มไปก่อนนะ เกมนี้คือก็สูสีอยู่นะครับผมถึงตัวเราจะเป็นตัวฟาร์ม2ตัวเนี่ยอ้าวผมยิงลั่นว่ะทุกคนจริงๆอะผมกดเล็งแล้วผมจะกด cancel นะเมื่อกี้เนี่ยมันลั่น โอเคไม่เป็นไรเราก็รอ cooldown ไปสัก20กว่าวิ ข้างล่างตายว่ะทุกคนผมว่า ตีมี่เราเดินขึ้นบนนะเมื่อกี้นี้ตีมี่เราพลาดนะแล้วก็ mage เราก็ไม่ได้เดินลงไปช่วยข้างล่างนะครับมากันกลางนะหรือไม่ได้กันอ๋อไปดัก โอเค โอเคไม่เป็นไรคือเขากัน creep ได้ว่ะทุกคนเราก็ ต้องยอมไปก่อนนะตอนนี้แต่ผมว่าถ้าผมรวยขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะเพื่อนเราโดนดึงว่ะทุกคน โอ้โหช่วยไม่ได้ทุกคน โอเคกลับก่อนก็ได้นะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน หาตังหาตัง <laughs> ไม่มีเงินตอนนี้คือยิงไม่ไหวเลยทุกคนยิงยังแต่ผมยิงแรงอยู่นะตอนนี้ ถ้าได้ยิงอะ รู้สึกว่ายิงแก๊กก็เมื่อกี้เนี่ยจากการที่เรายิงแก๊กเนี่ยดูดิเดี๋ยวดูมีหน้านะผมเหลาดูดิดูดิก็ยิง stun ไปดิก็มาดิก็มาดิ มัน flick กว่าทุกคนถ้ามันไม่ flick นะผมว่ามันตายจริง ยิงไล่ไปเรื่อยแล้ว skill 2ผมจะมาแล้ว skill 2เนี่ยยิงก็ทำให้เขา slow ใช่ไหมล่ะมันก็จะอาจจะแบบ ไล่ฆ่าได้ง่ายขึ้นนะแต่เขามี flick ไง เรามีรถนะทุกคนเดี๋ยวเอาอีกจะต้องเข้ามาโอเคเข้ามามันก็ ulti ออกโห มันรอดอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวมีอีก wave มานะผมว่า wave เนี่ยแหละเราน่าจะต้องพังป้อมนะเพราะว่าโอ้โหมีหน้ามาว่ะทุกคนเอ้ยแต่แก๊กอยู่บนนะเต็มที่ตรงเนี้ยมี2คนนะครับ มีมีหน้ากับอาอีนะครับเนี่ยผมกด skill 2นะกันมีหน้าไป1ที ทำไมเอาอีกเข้ามาอีกแล้วยังไงฮะแล้วยังไงอะมันก็ยังเคลียร์ได้อยู่แต่ว่าเองพลาดนะเอง ulti พลาดนะ ผมได้มันมาว่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ได้เพื่อนผมไปเหมือนกันนะ ก็ได้อยู่ป่ะช็อตนี้ ผมได้ shutdown อ่ะ โอเค ป้อมล่านี่ ผมว่ามันเล่นไม่ได้แล้วทุกคนเผื่อมีหน้ามันเติมเลือดแล้วมันกลับมานะ ตีมี่บอกว่าตาแรกว่ะตาแรกอะไรวะ <laughs> น่าจะตาแรกก็จะอึนๆหน่อยอะไรประมาณนี้เปล่า <laughs> อุ๊ยแก๊กว่ะ อ่ะสวยดิยิงไปนวดไปยิงห่างๆอย่างห่วงๆ พยายามเรายังไม่มี skill 2นี่เราก็อย่าไปไอ้นี่มากนะถ้าเรามี skill 2ก็ถึงจะห้าวได้นะ ตันมาว่ะทุกคนมาดิมาดิโอเคสวย อีชามาว่ะ ยังไงถอยมาก่อน ยิงฟรีไปโอ้ยเอาอีกเข้ามาว่ะทุกคนผมยังมีตัวแข็งอยู่นะโอเคกดหลบ ulti ไป สวยอยู่นะสวยอยู่นะสวยอยู่นะ ถือว่า ยิงสตันไป ตัวเอาอีกว่ะทุกคน ตีมี่กดไวๆหน่อยเน็ต ping <laughs> อาการเน็ต ping เนี่ยผมก็เป็นบ่อยนะผมเป็นบ่อยเลยแหละวันๆหนึ่งอ่ะโอ้โหผม ping แบบ ping จนหัวร้อนนะทุกคน เอายังไงเนี่ยเพื่อนเอาดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ จบไป sorry <laughs> ผมว่าเราน่าจะได้ล่างนะเพราะว่าเราไล่มีหน้าไปแล้วอ่ะ ยิงเราลองดัน creep ไปหน่อยนะ แก๊กอยู่บนนะ ก็อาจจะเจอกับ RE อ๋อ มันจะมานี่ปะบัฟมังกรเล็กก็เกิดอ่ะ มันอาจจะไปนู่นก็ได้นะทุกคนเราลองวัดใจดูนะเตมี่เขาวิ่งมาช่วยเราละ โผล่กลางสองเอ้ยผมมีธนูว่ะผมสู้ได้ถ้า RE มาเด ผมบอกธนูไวเกมนี้ โอเคสวยเราได้ป้อมนะเดี๋ยวเราอาจจะตีมังกรก่อนก็ได้นะถ้าเกิดเขาไม่มีถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่มีใครมานะครับผม โอเคคือ RE มันหายไปไหนวะทุกคนมังกรเล็กมันก็ยังไม่เอานะเพราะดูจาก minimap อะมันหายไปไหนไม่รู้นะ ผมก็ระแวงไปเถอะ คิดเยอะไอ้นี่ไงมันโชว์ตัวแล้วมันโชว์ตัวแล้วมันอาจจะไปเอาบูมา ยิงดัก ดักเยอะไปหน่อย <laughs> คิดเยอะไปหน่อยยิงตรงๆผมว่าก็โดนลิกเตอร์งัดได้2ทีเลยเมื่อกี้นี้ นึกว่าดาบย่าจะหมดละ แก๊กดึงเพื่อนเราอะทุกคนยิงห่างๆเราอย่าโดนดูดก็พอโอเคมันไม่มี flick โอเค อิชาตาม มัน flick ว่ะทุกคน เอาอีกยังไงดี มาดิกดดูดเลือดทุกคนกดดูดเลือดแล้วยิงกดดูดเลือดแล้วยิงยิงยิงดูดเลือดดูดเข้าไป ติดเห็ดไม่เป็นไรโอ้โหติดเห็ด กูว่าแล้วเดินไม่ได้ยิงไปหนึ่งทียังไงดี มาดิตายไปดิมาหิวหรือเปล่าหิวหรือเปล่ามาดูดเลือดดูดเลือดเข้าไปเดดูดเลือดเข้าไปเด มาเด ยืนประจันหน้าทุกคน เห็นปะทุกคนการฟาร์มของเราในช่วงต้นเกมเนี่ยมันเริ่มแสดงผลแล้วนะ ถ้าเกิดต้นเกมเนี่ยผมวิ่งไล่บวกยับยับนี่ก็ยากอยู่นะ พยายามแบบหนีฟาร์มเยอะๆนะครับเล่นลาวิวเนี่ยแล้วค่อยมาเก่งตอน fight นะเก่งเดียวๆเนี่ยก็เก่งอยู่นะตัวแต่แบบก็ถ้าถึงตัวนี้ก็ไม่เก่งเหมือนกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอาจจะต้องเอาคองหรือเปล่าทุกคนช็อตเนี้ย ได้ไหมเพื่อนหรือว่าเพื่อนอยากจะบวกก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนก็ได้นะลิกเตอร์อยู่นู่นว่ะทุกคนมีอีชานะครับตรงนู้นนะดูจาก minimap เอาเจอแก๊กเจอแก๊กอ้าวอย่างนี้ก็จัดดิครับผม จัดดิครับผมต่อซีซีครับผม สวยเชนซีซีกันอย่างสวยงาม มาดิเอาอีกยังไงเอาอีกยังไงปลายหวัน ผมมีธนูดูดเลือดอยู่นะกดแม่งเลยกดแล้วยิงกดแล้วยิงยิงกระจาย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 เดี๋ยวเรากด skill 2กัน damage ตั้งหนึ่งทีครับผมแล้วก็ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปหมดตี้ดีพวกเองอ่ะลิกเตอร์ไม่ต้องใช้นะทีมผม ใช้กันกี่คนวะเนี่ยใช้4คนนะครับผมลิกเตอร์ไม่ต้องเล่น <laughs> quad kill ไปดิครับ ผมว่าเราน่าจะได้บาแลกตรงกลางนะ มีแก๊กเกิดมาคนนึงเหรอแล้วก็มีเอาอีกเหรอ ถ้าเกิดไม่ได้กลางเนี่ยผมก็อาจจะไปเอาคองนะครับผม เพื่อนบอกเอาจัดว้าว <laughs> ขอบคุณมากครับผม เพื่อนๆก็ชงดีนั่นแหละผมไม่งั้นผมไม่เกิดหรอกถ้าเพื่อน เล่นแจกกันเยอะๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ตีมี่เปิดคองแล้วว่ะ เอาเรื่อง โอเค เรานี่ค่อนข้างที่จะแบบ ยิงละลายพวก object ได้ค่อนข้างดีนะครับผมลาวิลเนี่ยเพราะว่ามันยิงรัวแล้วมันยิงแรงไง เหมือนแบบ นัดละ800แต่แบบ <laughs> 5 นัดอะ ไม่ได้5นัดดิ3นัดอะปุ๊บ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 ดูดิแล้วดูกระสุนมาดิทุกคน จิ้ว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 แบบปืนกล100 นัดอะ <laughs> ยิงไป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 เอาแดงก่อนอีกทุกคนเอาแดงอีกเอ้ยอาจารย์มันดึงมันดึงมันดึง ผมก็กด skill 2ไม่ทัน ไม่คิดว่ามันจะดึงโดนผมด้วยไม่คิดว่ามันจะเห็นด้วยนะ มันน่าจะรู้แหละว่าแดงมันอยู่แต่แดงมันหายไปไหนอะไรเงี้ย โอเคผมปล่อยมังกรบนไปแล้วนะแล้วเราอย่าไปยุ่งเลนบนนะครับหรือคือเราดันกลางกับดันล่างเนี่ยแล้วเดี๋ยว creep บนเนี่ยมันจะ stack กันหลายๆกองแล้วมันจะกลายเป็นรถถังแบบหลายๆคันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการขึ้นบ้านนะครับผมก็คือปล่อยมังกรไว้อีกเลนนึงแล้วเราก็ดันอีก2เลนนะครับแต่ถ้ามีคนไปตีมังกรสักคนเนี่ยเราก็จะโถมไปเลยนะครับโถมเข้าบ้านก็เลยเพราะว่าเขาจะมีแค่4คนหรืออาจจะมี3ก็ได้ครับอาจจะไป2อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเขาไม่ไปเคลียร์มังกรอ่ะ creep เราก็จะเก่งนะครับเนี่ยรถถังก็คันใหญ่เห็นปะ เขาก็ต้องตัดสินใจนะว่าก็จะกันบ้านหรือจะไปตีมังกรนะครับแต่ช็อตนี้เราต้องบวกแล้วเพื่อนยิงมาดิผมยืนยิงได้หมดอะมาดิผมยิงได้ยันเช้าอะดึงแล้วไงอะดึงแล้วไงอะเพื่อนดึงแล้วไงอะเพื่อนมาดิแก๊กตายก่อนดูดเหรอดูดผมก็ดูดเหมือนกันเนี่ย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 มาดิ เดี๋ยวผมไปหาเลือดก่อนนะ ไอ้ไวโอจะตามผมไปทำไมอะไวโอไปยิงป้อมกลางดิเอาจบละผมจะมาหาเลือดไวโอ โอ้โห โอ้โห เราอดได้ป้อมกลางไปทุกคนแต่มันก็อาจจะมีคนกันนะเมื่อกี้นี้มันมีคนมากันอยู่ แง่ป้าตอนนี้ดูคีบบนเรา 2-3 กองอะรถถังนี่3คันอะ กันอยู่ปะล่ะ มาดิหึอยากกันเหรออยากกันเหรอเอาอีกยังไงอะอ้าวเหงาแล้วดิทางเงี้ยอติออกนั่นไงก็ได้แค่นี้แหละเราอะ ผมก็สู้ดิครับผมก็สู้ดิครับผมก็สู้ดิครับผมก็สู้ดิ ป้อมล่างแตกด้วยทุกคนป้อมกลางนี่น่าจะให้เพื่อนเราจัดการนะเดี๋ยวผมมาหาเลือดก่อนเผื่อเพื่อนเราจะจบนะผมว่ามันน่าจะต้องจบแหละช็อตเนี้ยเพื่อนเรามันจะจบแน่นอน ไม่จบเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเราจะไม่จบกับเรามาดิอย่างงี้ยิงอ่ะโดดเข้ามาอย่างงี้ก็เหงาดิเหงาดิเอาไปดิครับผมไหลไปเรื่อยๆเอาไหลไปเอาเดินไม่ได้มันติดขอบนะโอ้โหจะไหลเข้าไปยิงข้างในหน่อยแต่ไม่เป็นไรยิงเท่าที่ไหวยิงเท่าที่ได้อิจามานี่ดิลูกมานี่ดิลูกกดธนูดูเลือดไปดูดเลือด creep ก่อนเดี๋ยวตายครับผมโอเคสวย ผมว่าน่าจะจบไม่ยากนะช็อตเนี้ย <laughs> โอเคครับผมสำหรับแนวทางการเล่นลาวิลเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครสงสัยแล้วคอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำ role อีกเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม